แต่มันบ่เห็น ไม่เห็นบ่ สิอ่อมไก่ค่ะพี่น้อง อ่อมไก่ ไว้ไปวัดพรุ่งนี้ด้วย ว่าจะแกงส้ม ก็ไม่มีปลา ปลาหมดก่อน ไม่ได้ปลา ว่าจะแกงส้มไปวัดก็เลยไม่ได้แกงเลย ก็เลยจะทำอ่อมไก่ ได้ไปวัดพรุ่งนี้ ทำไว้วันนี้เลย พรุ่งนี้ก็อุ่นเอา พรุ่งนี้ก็ค่อยอุ่น อ่อมไก่เสร็จก็จะทำขนมไว้ จะทำสาคูไส้หมู เพราะว่ามีไส้อยู่ เพราะว่าไส้มันเหลืออยู่ ก็เลยจะทำซะ ทำใส่บาตรด้วย แม่ไปวัดด้วย ไปวัดก็ไป คนใส่บาตรก็ใส่ อีกสักครู่ก่อน กระดูกแตก ถึงที่สุด ที่รักปานดวงใจ เพลงนี้ขอมอบให้ ถึงแม้พี่ไม่อยากฟัง จงฝืนใจหน่อย ให้บ่อยขอเพียงสักครั้ง น้องกระซิบเสียงสั่ง พี่จะมาฟังเพลงนี้ ก่อนเคยเอ่ยคำรักกับใคร แม้พี่จำไม่ได้ สอนที่ไม่ค่อยได้ เขามา แค่ ก็เพลง วันนี้ ถึงจะนานแรมปี ยังคิดถึงพี่ คนเดียว น้องจำมันอยู่เสมอ คำที่พี่เคยว่า เมื่อคืนพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว แต่บัดนี มีน้องอยู่ผู้เดียว พี่จะไม่มาข้องเกี่ยว ยังเสียวเสียวหรือใจ พี่มีคนรักใหม่มาครอง รักของเราลอย พี่เอ๋ยไม่ต้องอาย น้องไม่มีสิทธิ์ จะคิดหวงห้ามพี่ไว้ แม้ที่ใจพี่ทำได้ ยังเฝ้า คอย FC บอกทำอะไรไปให้เล่าเรื่อง ไม่รู้จะเล่าเรื่องอะไรเนาะ ไม่มีเรื่องจะเล่า ก็เลยร้องเพลง เล่าเรื่องแต่เด็กๆ เลย คิดถึงตอนเด็กๆ เวลาพ่อแม่ทำกับข้าวเนี่ย ลูกนั่งเรียงหน้าสลอน รอกินข้าว พ่อแม่ก็มากลับจากที่นา มืดๆ ค่ำๆ อย่างนี้แหละ มืดค่ำแล้วก็มาทำกับข้าว ลูกก็พากันไปอาบน้ำอาบน้ำ ก็มานั่งรอกินข้าว สมัยก่อนตั้งแต่เวียงเล็กๆ นะ มันไม่มีโทรทัศน์หรอก มีก็วิทยุ ฟังวิทยุ เวลานี้ก็ฟังวิทยุรายการหมอลำเรื่องต่อกลอน แล้วก็เป็นละครวิทยุ เป็นสอน เป็นนิยายสอนคนหรือยังไงก็ไม่รู้ มันเป็นชื่อเขาว่ามัจจุราชที่มองไม่เห็นตัว ว่าเกิดเหตุการณ์อย่างไม่คาดคิดอะไรอย่างนี้ ยกเป็นตัวอย่างมาเรื่องหนึ่งแล้วกัน เขาเล่านะ คืนนั้น พอกินข้าวกับกินปลาเสร็จ ผัวเมียก็พากันนอนเนาะ ปรากฏว่า ลืมปิดประตูบ้านหรืออะไรนี่แหละลืมเอาบันได ขึ้นเอ๊ยยังไงนี่แหละสมัยก่อนบ้านเป็นเรือนเป็นมีบันไดเนาะ หมาก็มาลักหมาก็มาขโมย กินข้าวที่แช่ไว้นะ ข้าวที่แช่ไว้ ข้าวที่แช่ไว้นึ่งหมามาขโมยกินหมดวันหลังมาก็เลย วันนั้น ก็พากัน รอดู ถ้าได้ยินเสียงก๊อกแก๊กเมื่อไหร่ให้เรียก ฉันนะผัวเมียพูดกันนะถ้าได้ยินเสียงก๊อกแก๊ก ให้เรียก พอคืนนั้นลูกสิ ลูก เพิ่งจะได้7-8 เดือนนี่แหละ ตื่นขึ้นมา คลานไปเล่น ไอ้ถังแช่ข้าวอะสิเสียงก๊อกแก๊กก๊อก พ่อกับแม่ก็ เรียกกันพ่อมาแล้ว หมาตัวนั้นแหละที่มันมาขโมยกินข้าวเรามาแล้วทีนี้ก็ จำได้ดิว่าไอ้ถังแช่ข้าวมันอยู่ตรงไหนพ่อก็เอาปังตอสับลงไปเลยพอสับเสร็จ จุดไฟขึ้นดูเป็นลูกตัวเองโอ้ยก็ร้องห่มร้องไห้นี่แหละคือเรื่องที่สมัยก่อนนี่จะมีละครวิทยุเขาเล่าเขาเรียกว่ามัจจุราชที่มองไม่เห็นตัวนี่แหละคือมันเป็นเหตุการณ์แบบนี้แหละแล้วก็เหตุการณ์แบบนั้นแบบนี้เขาจะมาเล่าทุกวันทุกวัน วัน จันทร์ถึงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมีรายการอื่นมานี่แหละสมัยแม่เวียงเด็กๆก็จะฟังเรื่องนี่แหละไม่มีโทรทัศน์ไงฟังวิทยุค่ะแค่นี้นะคะ